สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการปิดฉากเผด็จการเปิดม่านประชาธิปไตยกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่านี่ผ่านการเลือกตั้งมาก็หลายวันแล้ว แต่ ไอ คะแนนที่ว่าเป็นเรียลไทม์เนี่ย <laughs> มันยังค้างอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะมันยังไม่ไปถึงร้อยสักทีก็ด้วยความชุลมุนชุลเกในเรื่องที่ส่อว่าจะทุจริตหรือไม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ลอยนักคณิตศาสตร์ก็ออกมาตั้งข้อสังเกตว่า อันนี้รวมบัตรเสียแล้วนะคะ บัตรเขียวที่เป็นสสเขตเนี่ยมากกว่าบัตรเหลืองที่เป็นบัตรลงประชามติเนี่ยถึง สามแสนสองหมื่น ใบทั้งที่กกตเนี่ยแจกให้เท่ากันนะคะ นี่ยังไม่รวมมีรายงานว่าไอ้บัตรสีเขียวกับบัตรสีชมพูอันเนี้ย มันมันมาคู่กันเลย ปรากฏตัวเลข ก็ห่างกันอีกห่างกันเป็นแสน เพราะฉะนั้นมันก็อดคิดไม่ได้ละค่ะว่าเอ๊ะ เลือกตั้งรอบนี้ที่มีกระแสว่าให้นับคะแนนใหม่หรือให้โมฆะไปเลยและเลือกตั้งใหม่เนี่ยดีกว่าหรือไม่เรามาคุยกันในชื่อตอน บัตรเลือกตั้ง หรือบัตรซบ <laughs> ใช่ไหมคะ อ่ะพูดคุยกันกับทางคุณพรศักดิ์ศรีละมุนหรือหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะสวัสดีค่ะพี่หมูคะ
สวัสดีครับน้องแอนครับสวัสดีครับท่านที่เคารพครับ
มันน่าจะเป็นอย่างหลังนะคะอารมณ์ตอนนี้พี่น้องประชาชนน่ะ
พี่เคยไป ญี่ปุ่น
ค่ะ
ไปสังเกตการณ์นะนะเรื่องเลือกตั้งไปสังเกตการณ์ที่อินโดนีเซีย
อือฮึ
ไปสังเกตการณ์ที่ฟิลิปปินส์
ค่ะ
ที่พูดมาเนี่ยเพราะว่าประเทศเหล่านี้เป็นเกาะแก่งจำนวนมากโดยเฉพาะฟิลิปปินส์
ค่ะ
และก็อินโดนีเซียเกาะและหมู่บ้านก็กระจุกกระจิก เยอะว่าง่ายๆเขาเลือกตั้งวันนี้
รู้ผลเมื่อไหร่คะ
วันนี้เลย
วันเดียวกันนั่นแหละ
วันเดียวกันนั่นแหละ
อืม
วันเดียวกันนั่นแหละเพราะว่า แล้วก็ไม่มีการมาท้วงติงเรื่องพิรุธพิรุธพิรุธเรื่องอะไรเงี้ยนะเพราะเขาเชื่อมั่นในองค์กรจัดการเลือกตั้ง
มีบัตรเขย่งไหมคะ
นะ
มีบัตรเขย่งเขารู้จักบัตรเขย่งไหมคะ
เขาไม่รู้จักอ่ะ <laughs> เขาไม่รู้จักคือผมก็ถามเขาเขาทำไมเพราะประชาชนมั่นใจในกระบวนการจัดการเลือกตั้ง
<laughs> ค่ะ
เขา ถึงมันเสร็จไว แล้วก็ ร้อยคนจะใช้สิทธิ์ร้อยคนบัตรสม อย่างมือเนี้ยนะ
อืม
เลือกตั้งสองใบเขาก็มีมีบัตรเท่ากัน
ก็จะเท่าจำนวนคนนั่นแหละ
เท่าจำนวนคนนั่นแหละ
อืม
เออแต่ของเรา บัตร
เกิน
มันมาจากไหนไม่รู้ผมไม่เข้าใจ
อืม
มันบัตรเลือกตั้งเนี่ยมันเลยก็เลยกลายเป็นว่าหัวข้อที่คุยเนี่ยมันกลายเป็นบัตรซบ <laughs> เข้าใจไหมกลายเป็นบัตรซบนะไม่ใช่บัตรเลือกตั้ง
อืม อืม
เอ้ยอัพยศจริงๆเรื่องนี้
จริง ใช่ค่ะ แล้วคือมันกรอกเลขผิด รีบเก็บบัตร กั้นเชือกไกล เนี่ย แต่ละสิ่งแต่ละอย่าง
แล้วก็มุดมุดมุดไปไปกา <laughs> กันเนี่ย ที่ที่บ้านพี่ด้วยนะที่จังหวัดบ้านพี่บ้านที่ตรังอำเภอกันตัง
โอ้
<laughs> ดู มันพี่เรียนอ่ะ
เอาถุงดำไปคลุมกล้องวงจรปิดอย่างงี้
เออมันมันมันตลกมันทุเรศช่วยเสงเครงไม่รู้จะพูดกับมันยังไง
เออ
แล้วก็ตอนเนี้ยคนที่เดือดร้อนที่สุดเนี่ยนะ ไม่ใช่ประชาชนนะน้องแอน
เป็นใครคะ
เขาก็พูดดูในในในที่เขาเอ่อเขาเรียกอะไรอยู่ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยโซเชียลเนี่ย
อา Social
มันกลายเป็น ผู้ที่รับใช้ในหลวง
อ๋อ
ก็คือท่านราชท่านพลอากาศเอกพงศ์สถิตพงศ์
ค่ะ
สุขวิมล เขาบอกคนนี้เป็นคนที่ทำให้ให้ โกลาหลอยู่ณปัจจุบัน มันมันพานโลไปถึงนู่นแล้ว
อืม โอ้โฮ
เนี่ยอันตรายนะ แล้วก็คุณก็มา จากกระบวนการในการเป็นกกตที่เขาเรียกว่าแก๊งกวนตีนเนี่ยนะผมพูดเรื่องไอ้แก๊งกวนตีนแก๊งกวนตีนเนี่ยนะ
อืม
ไอ้แก๊งกวนตีนเหล่านี้ตอนนี้อยู่ไหนน้องแอน
หาตัวไม่เจอนะคะ ตอนหลังตาแหวงของพี่หมูเนี่ย
เน้น เน้นแหวงของของพี่เน้นพี่เรียกเน้นแหวง
ก็หายไปแล้วเช่นกัน
หรือว่าแกไปอาบอบนวดยังไม่ <laughs> ยัง ยังไม่หายเหนื่อย
ตอนนี้เลยส่งเรารองเลขามารับหน้าแทนเปลี่ยน
เลยลองเลขาเยอะนะ
อ่า เปลี่ยนหน้ากันไปวันละคน
เออเปลี่ยนหน้ากันไปเรื่อยทั้งหญิงทั้งชายทั้งอะไรกงเก่งกงเก่ง
อืม
ผม คือตลกขบขันโปกฮาอยู่ที่ จังหวัด
ชนอ๋อ
สุพรรณบุรี
สุพรรณ
สุพรรณบุรีในอำเภอหน้าเหวอเลยเจอไอ้เจเจเจเตี้ยเจเจเจี๊ยบอะ
อ๋อ
ไปตอกหน้า ไอ้ เกียรติยศความเป็นข้าราชการระดับสูง ระดับพ่อของประชาชนนั่นน่ะตามหนังของของของอะไรปูปอบุญทินน่ะ
อืม
นายอำเภอก็คือพ่อเมืองพ่อประชาชน
อ๋อ
นายอำเภอเนี่ยเนี่ยอำเภออะไรจำไม่ได้ที่เกิดเหตุนี่แหละ
ค่ะ
เขา จังหวัดจันทบุรีเขาให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดได้
อือฮึ
ที่หน่วย จัดเก็บเลือกตั้งนะที่ประท้วงประท้วงอยู่แต่สุพรรณบุรีนายอำเภอ
ค่ะ
จะจะติดเอง เพื่อเพื่อการคนนอก
อืม
เจ๊เจี๊ยบก็ตอบกลับไปว่า เขาไม่ได้กลัวคนนอกหรอก
ค่ะ
เขากลัวคนใน <laughs> มึงเป็นนายอำเภอสี่แปดสี่เก้ามาได้ยังไงวะไอ้บ้า
อืม
ไม่เข้าใจ ในการที่ จะรับใช้ประชาชน ไม่ไม่เรียนรัฐศาสตร์มาหรือนิติศาสตร์มาก็แล้วแต่ไม่รู้จักการยืดหยุ่น
ค่ะ
เหมือนกับตำรวจอะเวลาจะออกไปสั่งกูก็จะออกให้ได้
อือฮึ
นี่พี่เจอเจอด้วยตัวเอง ขับรถมาจากเมืองเลยไปงานศพพี่ชายน้องหญิงอะน้องหญิงอรุโณทัยเนี่ย
อืม ค่ะ
พี่ขับรถหนึ่งร้อยสิบสาม ความเร็วนะตามเนี่ย
ก็ไม่เกิน ร้อยยี่สิบ
ไม่ไม่เกินมันก็จะเอาให้ได้ผมถามเอาอะไรนี่มันทางตรงผมแซง มันบอกว่า
เขตชุมชน
ไม่ใช่ทางตรง นะ
อืม
มันบอกว่า ขับเกินที่กฎหมายกำหนดคือเส้นเก้าสิบ
แปดสิบ
เก้าสิบเก้าสิบ
อ๋อเก้าสิบ
บอกกูจะไปรู้แรงมึงกูก็ไม่เห็นป้ายเถียงกันไปเถียงมาผมก็เลยสอนไปมึงยืดหยุ่นหน่อยประชาชนคนขับรถสิบล้อขับคนขับรถบรรทุกแตงกงแตงกวาผักนะใบใบปลีกล้วยไอ้ใบกล้วยมาขายนะผักปลาอะไรมันเขาจ้างขับรถวันห้าร้อยเจ็ดร้อยถ้ามึงปรับแค่ห้าร้อยเท่าแก่เขาไม่รับผิดชอบนะ
อืม อืม ใช่ค่ะ
แล้วลูกเมียคุณเนี่ยดูผมดูแล้วมันสมเพชมันอย่ายืนกระต่ายขาเดียวเงี้ยเหมือนไอ้นายอำเภอเนี่ยผมเห็นมันสมเพชทุเรศทุรังแล้วมัน
แต่ว่ามันมีเคสเหมือนกันนะพี่หมู
ครับ
อย่างที่เขตเจ็ดปทุมอ่ะ
อืม
ที่เขาให้นับคะแนนใหม่อ่ะ
อืม
แต่ปรากฏว่าที่ชลบุรีเขตหนึ่งเนี่ยรอกกตอนุมัติใช่ไหมคะ
อืม
ไม่เป็นไร
อืม
แต่ที่ปทุมอ่ะที่ให้นับตอนนี้ปทุมกำลังจะโดนว่าทำไมไม่ไม่มาผ่านมติกกต
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ผิดนะ
อ่ะเนี่ย อืม
ผิดนะแต่เขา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  ผมยอมรับผอประจำหน่วยนี่นะ ไอ้นี่ผิดกฎหมายนะ
ที่ปทุมเหรอคะ
เอ่อที่ปทุมนะเพราะว่าไอ้รองเลขาที่ออกมาเจ้าเจ้าเจ้าบอกว่าผิด ก็ต้องผิดตามที่มึงว่ากฎหมายของมึงมึงเขียนเองลูกน้องมึงทำทำไมแล้วก็ไอ้ปทุมทำได้ชลบุรีทำไม่ได้สุพรรณทำไม่ได้โคตรพ่อโคตรแม่โคตรสักการะอะไรของมึงวะ
อืม อืม
นี่จริงๆนะเป็นเวลานี้คนก็ขึ้นจอกันกลุ่มคามโครมคามกกตหอคอ นี่ก็ว่ากันไปอยู่งูแล้วอุ้ย มึงไม่รู้จักอายเลยเหรอ มึงไม่อายตัวมึงเองอะลูกเมียมึงอะ ไอ้หัวเถิกเถิกออกมาแถลงเจ้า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 แล้วก็ไม่สมเหตุสมผลอะ
อืม ใช่
เออ
<chuckles> อืม
วันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยวันที่อะไรนะ
วันนี้วันที่สิบเอ็ด เอ้ย
เออ
สิบสองแล้วค่ะ
เออ
สิบสอง สิบสอง
เออ ก็เนี่ยสามวันเนี่ยวันนี้ มันประชุมเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะ
นั่นน่ะสิ บอกขอสองวัน แต่แต่เหมือนว่าจะไม่
เออ
ไม่ให้นับแล้วมั้งคะ
โคตรพ่อโคตรแม่โคตรสักหลาดอะไรของมึง
บอกหลักฐานไม่พอ
มึงรู้ไหมเวลานี้เรื่องอย่างนี้กำลังลุกลามไปถึงเบื้องสูงนะเว้ยคนก็ค่อนแค่ไปถึงชั้นราชนะ
อืม
นี่มึงรู้ไหม ไอ้เจ็ด ไอ้ก็เรียกอะไรเจ็ดประจันบานเจ็ดเสือเจ็ด
เจ็ดเสือ เจ็ดเสือกกต
เจ็ดอะไรของมึงเออ เจ็ดไอ้พวกแก๊งเฮงซวยพวกแก๊งกวนตีนในพวกเนี้ย บัตรเลือกตั้งกลายเป็นบัตรซบไปได้ยังไงน้องแอน
อืม ตั้งแต่ที่พี่หมูติดตามการเมืองมาเนี่ย
ครับ
บางคนเขาเอาไปเปรียบเทียบว่านี่อย่างกับปี สองพันห้าร้อย คือแอนก็เกิดไม่ทันหรอก พี่หมูก็น่าจะยังเด็กอยู่อะเนาะ
ยัง ยังเกิดไม่ทันยังเกิดไม่ทันพี่ก็เกิดไม่ทัน
อืม แต่ถ้าฟังเรื่องราวนี่มัน
ฟังเรื่องราวสรุปตอนนั้นน่ะนะ สมัยจอมพลป
ใช่ค่ะ
และสุดท้ายจบลงด้วยกระบวนการรัฐประหารจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์แต่ว่าอันนั้นมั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 นพังไฟไพ่ไฟ
อืม อ่า พลร่ม
พลล่มมีมีครบหมดอะทหารเรือ
ก็หลายคนบอกรอบนี้มันก็คล้ายๆหรือเปล่า
ก็ยังยังไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ถึงขนาดนั้นและนักกระบวนการนักศึกษามหาลัยธรรมศาสตร์จุลงจุฬาออกมาพุ่งปังพุ่งปัง
ยังใช่ไหมอืม
เออ
แต่นี่เขาขู่แล้วเหมือนกันนะพี่หมู เนี่ย
อืม
แนวร่วมธรรมศาสตร์และภาคประชาชนบุกยื่นหนังสือกกต.จี้นับคะแนนเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศ
ครับ
หาก อ่า เรียกร้องเจ็ดกกต.ลาออกหากยังไร้คำตอบขู่ยกระดับการชุมนุม
เขาเรียกร้องเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งเลือกนับคะแนนใหม่เฉพาะหน่วยที่ที่มีปัญหา
อ่า เอาตอนนี้ก่อน เอาแบบนี้ก่อน
เออ มึงก็จัดการให้เขาไปเสียไม่ใช่ทำไม่ได้ฟังอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลหรือว่าอาจารย์อะไรอีกท่านเก่งๆนะจำชื่อท่านไม่ได้
ค่ะ
ก็ก็บอกเลือกตั้งได้เออนับใหม่ได้
อืม
นับใหม่ได้เลย ไม่เห็นจะไม่ได้อะไรกันนักหนาเพื่อและทีนี้มันปึ้ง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 แล้วมึงยืนตามกฎหมายกฎหมายพ่อนี่มันไม่ได้
อืม
มันมันไม่ถูกต้องอ่ะ ไอ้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 แก๊งกวนตีนเจ็ดตัวเจ็ดคนไอ้เดี๋ยวเพิ่มอีกสักสี่ตัวดีไหมล่ะน้องแอนกลายเป็นเสือสิบเอ็ดตัว เอาไหมล่ะ ตอนนี้มึงมีเจ็ดตัวเพิ่มมาอีกสี่ตัว เป็นเสือสิบเอ็ดตัวไอ้เสือสิบเอ็ดตัวก็เหมือนกันก็มาแล้วจากห้าใช่ไหม
ตอนแรกห้า
ห้าเจ็ด
แล้วก็เพิ่มมาอีกสอง
นะ เพิ่มมาอีกสี่เป็นเป็นสิบเอ็ด
อืม
เป็นเสือสิบเอ็ดตัวแล้วก็ เพราะว่ามันเป็นความบัดซบเป็นความอัปยศ ที่เกิดขึ้น มันลามปามไปถึงเบื้องสูง
อืม
คนที่รับใช้ในหลวง แล้วท่านจะไม่รู้หน่วยนี่อะไรกันท่านนั่งเฉยๆใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มันนั่นยังไม่รู้ว่าท่านออกมาใช้สิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าท่านท่านอยู่ในในฐานะ
ค่ะ
รับใช้พระองค์ท่านอยู่
อือฮึ
ไอ้ตรงเนี้ยมึงเฮ้ย มึงจัดการหน่อยที่ว่า
อืม
นะไอ้ไอ้ไอ้แหวงก็หายไปเลยอ่ะ
เออ ทำไมแกหายไปล่ะคะพี่หมู
พี่ว่ามันเหนื่อยมากเลยไปแช่น้ำน้ำอุ่นอยู่ในฐานที่ ไหนสักแห่งหนึ่ง
แกคงน่วมมากเลยใช่ไหมคะ แกแบบคงเกินต้านแล้วอะเนาะ
คนมันเข้าใจแหวงและความสั่งมาจากท่านราชอ่ะ
อุ๊ย
กกตนี่คนเข้าใจไปอย่างนั้นแล้ว
โอ้โฮ
แล้วทีนี้คนก็กกตหอคอเลยอ่ะ
โอ
มัน้มัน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  โอ้มัน ทุเรศว่ะเฮ้ยทำเรื่องที่มัน นี่เป็นเขาเรียกร้องให้นับคะแนนเฉพาะหน่วย
เออ ทำไมไม่ทำให้เขาอะ
มันกลายไปบานปลายเลือก นับทุกทั้งประเทศแล้วต่อไปมัน
นับทั้งประเทศอะ เลือกตั้งใหม่
เมื่อก่อนเนี่ยแค่หันหน้าหันหลังกาขบาด
ก็ยังผิดติดคุก
ติดคุกเลยนะไอ้แบงค์นะไอ้กกน้องแอนรู้จักสักคนไหมไอ้เจ็ดคน
เออ คุณวาสนาใช่ไหมคะ
ไม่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 หมายถึงว่าในกกต
อ๋อ ก่อนหน้านี้จำคุณอิทธิพรบุญประคองได้ แต่ว่าตอนหลังแกก็พ้นวาระไปแล้วพอมีชุดใหม่มาก็คือยังไม่
เอ้ย
ไม่รู้จักสักคนเลย
เอ้ยคุณอิทธิพรแค่ยังนั่งลงพื้นที่นะ ไอ้พวกนี้ลูกท่านเจ้าขุนมูลนายมาจากไหนวะ
อ๋อ อืม
แต่ละร่างแต่ละร่างมึงไม่เห็นและบางคนเป็นมาตั้งหลายปีแล้วด้วยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออแล้วมึงไม่รู้สักรู้สารู้ขารู้สี่รู้แปดรู้ ตบหลังแหวนน่ะ
<chuckles> อ่ะ เดี๋ยวไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อค่ะ
พี่ป้านาอาทุกท่าน อยากมีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพไหมครับ ลองใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน แล้วท่านจะประทับใจในผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย ดินดี พืชโตเร็ว ต้นสมบูรณ์ ใบเขียวสวย ผลไม้ติดลูกเยอะ ลูกใหญ่ ผิวสวย รสชาติอร่อย อ้อยลำใหญ่ มันหัวโต น้ำยางเยอะ เปอร์เซ็นต์ยางสูง ข้าวรวงใหญ่ เม็ดสวยน้ำหนักดี ขายได้ราคา ป้องกันการติดเชื้อโรคเชื้อรา ลดค่าปุ๋ยเคมี สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน
อยากให้พืชผลของคุณผู้ชมและทุกๆท่านเนี่ยมีคุณภาพ ปลอดภัย ลูกใหญ่ ผิวสวย และรสชาติดีเนี่ย ฝากปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะต้อง อ่า สามารถที่จะป้องกันพวกเชื้อโรคเชื้อราอะไรต่างๆนี้ได้หมดเลยนะคะ ในราคาสุดพิเศษ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท แถมอาหารเสริมสำหรับพืชเนี่ยให้อีก สิบ ซองมูลค่า ห้าร้อย นะคะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โทรมาสอบถามได้เลย เพราะว่าปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนนี่เขามีหลายสูตรนะคะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า นะคะ แล้วก็
ช่วยสนับสนุนกันมาฮะแล้วก็ตอนนี้ที่ดินตอนนี้ เจรจากับแบงก์อยู่ครับเดี๋ยวผมเลยยังไม่อยากจะโฆษณา
อ๋อ
นะเพราะว่าหลายคน กำลังซื้อไม่ค่อยพอ
อือฮึ
ผมเจรจากับแบงก์อยู่
อืม
เลยก็เลยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่อีกที
โอเค และแต่ว่าเรื่องของกกตเนี่ย ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะคะพี่หมูคะ
มันอยู่ที่สันดานสำนึกนำเข้าใจไหมสันดานสำนึกนำ
โอ้โห พอพูดคำนี้นี่แปลว่าเราคงไม่เห็นกกตลาออกใช่ไหมคะ
เออมันไม่ออกอยู่แล้วเงินเดือนเป็นแสนมีรถประจำตำแหน่งมีลูกน้องมีลูกน้องคนเกษียณมาแล้วตลอดชีวิตบางคนนะอยู่ในระบบราชการหรือหน่วยงานเอกชนหรือหน่วยงานของภาครัฐอะไรก็แล้วแต่นะ <laughs> ไปดูเถอะประวัติมึงแม่งโคตร โคตรเหี้ยมอ่ะโคตรเหี้ยมมอหายอ่ะ
อืม
โคตรเหี้ยมมอหงายอ่ะ
อืม
แล้วจะมากุมบังเหียนกุมเป็นผู้คุมกฎแบบภาษาจีนว่า
อือฮึ
ในองค์กรจะมี ซ้ายมี ฝ่ายบู๊ฝ่าย
หมุน
บุญ นะเป็นนี่ฝ่ายซ้ายฝ่ายขวามีผู้คุมกฎเห็นไหม ไม่ว่าเป็นเป็นพรรคกระยาจกหรือพรรคมารพรรคเทพอะไรก็เขามีผู้ผู้คุมกฎแต่ผู้คุมกฎเขาจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรม
อือฮึ
ไอ้พวกนี้ทดลองดูแต่ยังไม่เคยใช้นะ ผมว่าถ้าเรา มันก็บอกว่าถอดถอนไม่ได้มันไม่เกรงกลัวถ้าประชาชน ร่วมกันหรือนักวิชาการอะไรต่างๆร่วมกันเนี่ยฟ้องร้องเรื่องจริยธรรมดู
อืม
ผมว่ามันพอมีเป็นไปได้เพราะยังไม่เคยมีแต่ว่าอย่างว่าไอ้องค์กรมันต้องผ่านองค์กรอิสระบางองค์กรเดี๋ยวมันก็ไปไม่รู้มันจะ เนี่ยบ้านเมืองมันเป็นอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้กูไม่สน กี่วันไปแล้วนะหายหัวหาย มันน่าจะตัดหัวทิ้งอ่ะ จริงๆ
หรือจะใช้กฎกฎใช้เรียกว่าไงมันมีกฎหมายกับกฎหมู่ใช่ไหมคะ เอาแบบกำลังแบบพี่เต้ดีไหมคะท้าต่อยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนั้นเต้เต้มันก็พูดหยอกเอินไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าจริงๆมันก็มันก็เต็มกลืนนะแล้วคุณดูเนี่ยมากี่แขนงมากี่สาขา
โหแอนว่าแทบทุกพรรคเลยนะคะที่เรียกร้องอ่ะ
ก็นั่นทุกทุกพรรคทุกพรรคนักวิชาการนักเคลื่อนไหวนักอะไรต่างและพวกเด็กๆน้องๆนุ่มๆไปที่ไปอยู่ชลบุรีถูกคุยแค่โอ้เป็นมือขวาเป็นติ่งส้ม ก็ขอประชาชนน่ะ
ค่ะ
เขาจะอยู่นอกเขตหรือในเขตก็สุดแท้แต่แต่เขาเห็นความไม่ชอบมาความคนเขาประชาชนคนประเทศคนในคนไทยอ่ะ
อืม
เขาเขามีสิทธิ์
ใช่
ไม่ใช่ว่ามีสิทธิ์เฉพาะคนผู้ลงสมัครหรือพรรคที่ส่งผู้ลงสมัครหรือว่า หน่วยกับผู้ที่มีเกี่ยวข้องหรือประชาชนในเขตพื้นที่ไม่ใช่การเลือกตั้งมัน
อืม
มันความชิบหายมันเกิดขึ้น ต่อ สายตาชาวโลกนะน้อง
อืมใช่
ไปดูดิ ทุกสำนักข่าวไปทั่วโลก
ค่ะ
<laughs> มึงมึงสุดยอด
อืม
น่าให้รางวัล
รางวัลอะไรดีคะ
รางวัลสุพรรณหงส์ ฝัง ฝังกระดูกหมา
<laughs>
ห้อยคอ คือ คือคนรู้จักประเทศไทย
โอ
ว่าเป็นเป็นประเทศด้อยพัฒนาต้อยต่ำต่ำต้อยกว่าพม่ากว่าประเทศลาวกว่าไอ้ไอ้ไอ้หุ่นหุ่นไอ้เขมร
้ เออ
ขนาดนั้นนะในเรื่องเลือกตั้งเนี่ย
ก็เอากล่องไอ้มาให้ดูอะ ไอ้หีบเลือกตั้งอะของเขาเหมือนจะเป็นเหล็กหรือยังไง
เออ ก็เป็นเหล็กเลยนะเขมรไม่ไม่ก็ของกูกูนำหน้ามึงเยอะ
เออ แต่ของเราหาซื้อออนไลน์ได้
เออก็ เนี่ยเนี่ยกล่องกระดาษ
<chuckles> ประทับตากกต.
เมื่อก่อน เมื่อเมื่อก่อนก็เรียกกล่องกล่องใส่ผงซักฟอกอ่ะ
อีกต่างหาก อืม
พูดง่ายๆกระดาษเดียวกันอ่ะ ก็เหมือนกับสมัยก่อนที่มีรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งอ่ะที่เอากล่องไอ้ลังกระดาษเนี่ยมาทำเป็น ฝ้าเพดานรถยนต์อ่ะ
อ๋อ
ก็เหมือนกันอ่ะ มันช่วยเงินตั้งกี่พันล้านอ่ะน้องแอม
แปดพัน ล้านนะคะ
นั่นน่ะแปดพันเก้าพันล้านมึงทำหาเหวต้นตีนอะไรดีกว่านี้ไม่ได้เลยหรือไงว่าไอ้แก๊งกกตไอ้แก๊งกวนตีน
เออ
มันบัดซบจริงๆบัตรเลือกตั้งแท้ๆมันกลายเป็นให้ประชาชนติฉินนินทาว่ากล่าวและที่สำคัญที่เลวร้ายสุดคนมันเข้าใจมินเมแล้วก็หยอกเอินกันในในในโซเชียลว่ากลายเป็นว่าท่านราชพลพลอากาศเอกสถิตพงษ์เป็นผู้บงบงการและท่านเป็นรู้เรื่องแม้อะไรเขาพวกมึงเจ็ดตัว
ใช่ อืม อืม
ไปรับคำสั่งใครมา อย่าให้รู้นะจริงจริงๆก็และแค่ราคาอยู่รู้ว่าแต่ว่าไม่มีหลักฐานก็พูดไปมันเสียหาย
ค่ะ
ใช่ไหม มึงบัดซบจริงๆมันบัดซบจนกระทั่งว่าไม่มีทางที่จะเยียวยารักษากินยายี่ห้อไหนก็รักษาไม่หายอ่ะ
อืม อืม ก็ขนาดไอ้สายรัดเคเบิลไท
เออ
บอกว่าหมด
เออ
แต่ แปดพัน ล้านนะ
เออแปดพันล้านไอ้ส้นตีน
บอกหมด หมดแต่ว่ามันไปอยู่ในถังขยะ
ไอ้ต้นตีนเนี่ยมันมันเจิงเชิงมาจากและแต่ละคนมา ตั้งตัวผู้ตัวเมียในกกตนะ มันมัน ไม่ไม่ตอแหลยืนหน้า ตรง นมตั้ง
อืม
ก็เดี๋ยวเลือกไม่ได้เรื่องกฎหมาย ไอ้บ้ากลายเป็นว่าตอนนี้มันไม่ใช่อยู่ที่เดิม
ค่ะ
กลายเป็นว่าเวลานี้เนี่ยคนมัน จะกลายเป็นโมฆะเอานะไอ้ไอ้เขตอื่นไม่ไม่ไม่มีส่วนผิดรู้เห็นอะไรเลยนะ
อืมใช่
มัน มึงแล้ว เสียหายอะไรเกิดขึ้น
เอออะไรคะ
ประชาชนประเทศชาติเสียเงิน
อืม ใช่
ใครอ่ะโอ้โหไอ้โคตรพ่อโคตรแม่คนสะบัดซบไอ้เจ็ดกกตเนี่ยไอ้แก๊งกวนตีน
อืม
มึง
น่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้ เดี๋ยวในตอนหน้าเรามาคุยกันต่อนะคะ เพราะว่าแหมเรื่องราวของกกตเนี่ย เป็นเล่มเป็นเล่ม สำหรับความผิดพลาดที่ผ่านมา แต่วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ศรีละมุน แต่ก่อนจากกันนะคะ ทิ้งท้ายที่ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนหน่อยดีไหมคะพี่หมู
ครับ
อืม โปร แปดแปดแปด ยังมีอยู่นะคะ
มีครับ
อ่า แถมอาหารเสริมสำหรับพืชให้อีก สิบ ซอง มูลค่า ห้าร้อย บาท ย้ำเบอร์นะคะ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหกหกห้าห้า นะคะ
สำหรับเรื่องที่ดินที่เชียงใหม่ก็ผมกำลังเจรจากับแบงก์อยู่ครับ เข้าใจว่าไปได้ดีอยู่เพราะว่าผมก็เห็นใจพี่น้องนะฮะและมือเห็นใจผมเองเหมือนกัน <laughs> ไม่มีเงินนะแต่ว่าก็กระเสือกกระสนไปนะครับก็
ค่ะ
วันไหนที่ท่านมีกำลังก็ช่วยกันเจรจามาที่เบอร์นี้นะฮะไปดูกันได้นะติดต่อกันมาได้สอบถามกันมาได้ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า
ค่ะ
ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ศรีละมุนนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ